อาคาสะได้ต่อยที่หน้าคุณแบบจริงจังครับผมปึ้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 มโอ้โหสำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะเรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันในรหัสผู้ใหญ่ใจดีกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ TikTok ไว้ให้ละกันนะครับผม ของเจ้าของรหัสนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าของจริงแน่นอนนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากมายเลยเราจะมารีวิวตัวละครที่น่าจะเป็นอสูรที่คนน่าจะอวยเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับแล้วก็ในมังงะในอนิเมะอะไรทุกอย่างนะครับคนน่าจะอวยมากที่สุดแล้วนะครับก็คืออาคาสะนะครับผมตัวละครตัวนี้เลยแบบตึงๆเปรี้ยแน่นอน ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมอวยไม่อวยไม่รู้นะครับผมแต่เขาได้จัด costume อาคาสะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ซึ่งร่างธรรมดาของเขาจะเป็นร่างนี้นะผมแต่ตอนนี้ก็คือใส่ร่างโคตรเท่นะครับดูชุดดิคือผมบอกให้เลยนะครับยังไงทุกคนก็ต้องโดนตกแน่นอนนะครับเพราะมันเท่จริงๆนะครับผมสำหรับอาคาสะร่างนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าความเก่งอาคาสะเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนถึงแบบว่าเป็นอันดับหนึ่งใน meta เลยก็ว่าได้ในช่วงหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับผมถ้ามีในทีมจะทำให้ทีมเรามีโอกาสชนะได้แบบสูงขึ้นมากๆนะครับ skill ที่1ของเขาเนี่ยผมสร้างความเสียหาย 138% ของพลังโจมตีให้กับตัวละครแถวหน้าและแถวกลางนะครับรวมถึงนะครับผมเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเอง 30% ด้วย2 turn ด้วยกันและสร้าง buff ในผมที่จะเป็นการที่ลดความเสียหายตัวเองได้รับ 25% 2 turn ด้วยกันนะครับโอ้โหโหดมากๆและยังไม่หมดแค่นั้นครับผมมีอีกอย่างหนึ่งคือการที่ต้านทานเอฟเฟกต์ควบคุมทุกๆอย่างโอ้โห โคตรแจ่มครับผมทำให้ตัวละครอาคาสะเนี่ยผมนานๆทีเนี่ยผมเขาจะโดนสถานะ debuff สักครั้งหนึ่งนะครับและต่อไปผม skill ที่2ของเขาเลยละกัน skill ติดตัวของเขานะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 40% พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 20% อัตรา critical เพิ่มขึ้น 15% นะครับ และต่อไปผม skill ที่ 3 แบบตึงๆนะครับผมหลังจาก skill นี้ทำงานนะผมเพิ่มพลังโจมตีให้ชั่วคราว 30% ด้วยกันนะครับผมและยังไม่หมดแค่นั้นผมจะสร้างความเสียหาย 450% ของพลังโจมตีให้กับตัวละครตัวหน้า 1 ตัวละครนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรแรงแน่นอนนะครับโดนตัวละครตัวเดียวและรวมถึง 450% เลยนะครับถ้าไม่มีโล่หรืออะไรนะครับผมบอกเลยน่าจะหายแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวละครที่โดนต่อยไปที่หน้าคุณนะครับและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมถ้าไอ้ buff ความโกรธนะครับผมที่จะได้จาก skill passive ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันทีนึงละกันนะครับแต่ที่รู้ๆเลยนะครับถ้าเรามี stack เนี่ยครบ3 stack เมื่อไหร่นะครับผมเราจะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 150% ของทุกๆ3 stack สูงสุดคือ 750% เลยโอ้โหผมบอกเลยว่าโคตรแรงแน่นอนสำหรับ skill นี้คือแบบฟาดไปที่หน้าคุณแบบสุดจัดแน่นอนนะครับและยังไม่หมดแค่นั้นนะผมถ้าเรามีสถานะ buff นะครับผมเกิน3 stack ขึ้นไปอีกนะครับผมมันจะสร้างความเสียหายแบบสุ่มนะผมให้กับอีก2ตัวละครด้วยโอ้โห ผมได้กลับว่า skill นี้นะครับผมจะเป็น skill ที่โดน 3 ตัวละครเลยก็ว่าได้ทั้งตัวละครหลักและก็อีก 2 ตัวละครที่โดนสถานะแบบสุ่มเข้าไปนะครับผมอะไรประมาณนั้นละกันนะครับและรวมถึงนะครับถ้าเราใช้ skill นี้เสร็จปั๊บเนี่ยผมความโกรธก็จะหายไปนะครับ ต่อไปเรามาพูดถึง skill passive กันบ้างละกันนะครับซึ่งไอ้ buff ความโกรธตรงนี้มันจะได้ยังไงนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับถ้าตัวละครอาคาสะโดนตี1ครั้งเนี่ยผมจะได้1 stack และ stack ของเขาเนี่ยผมจะสามารถเก็บได้สูงสุดคือ10 stack นะครับผมสำหรับไอ้ buff ความโกรธตรงนี้ และผมบอกให้เลยว่า buff ความโกรธนะครับมันดีตรงไหนรู้ป่ะตรงที่แต่ละ stack ที่มันเพิ่มมาเนี่ยจะเป็นการที่เพิ่มพลังโจมตี 3% เลยทุกๆ1 stack โอ้โห โคตรเดือด รวมถึงนะครับผมก็จะมี skill ย่อยๆอีกตรงการที่ถ้าเราใช้ skill ที่ 1 ตรงเนี้ยจะทำให้ความเร็วของเราเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับผมก็เป็นการที่ทำให้อาคาสะนะครับผมเป็นตัวละครที่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับจะออกก่อนเป็นตัวแรกของเกมแน่นอน จนกว่าจะมีพวกตัวละครไอ้นี่มาโค่นนะครับผมสำหรับชิโนบุร่างเสาหลักนะครับมาโค่นนะรวมถึงนะครับผมหลังจากที่เขาใช้ skill นะครับผมเขาจะสามารถล้าง debuff ต่างๆได้ด้วยนะครับผมเลยทำให้ผมรู้สึกว่าครบเครื่องกระเบื้องสามรสมากๆนะครับซึ่งพลังตอนนี้อยู่ที่1.7 ล้านนะครับผม4ดาวรุ้งแบบตึงๆนะครับผมโอ้โหคือไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วนะครับผมมันโหดจริงๆนะครับมาต่อไปเรามาดูพวกเซตของ rune กันบ้างละกันว่าใส่อะไรบ้างนะครับเป็นการที่เพิ่ม critical damage 30% นะครับผมแล้วก็ skill ใหม่อีกครั้งหนึ่งได้นะครับความเร็วนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีได้รับโบนัสความเสียหายลดลงด้วยนะครับผมต่อไปคือเจาะเกราะนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มพลังโจมตีเป็นหน่วยนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มโบนัสประมาณ 15% ตรงนี้ด้วยนะครับถ้าอัพมาถึงสีทองนะครับและสมุดต่างๆที่นอกเหนือจากที่ผมใช้งานนะครับผมก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมสำหรับผมที่ผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็อันนี้ก็น่าสนใจครับผมอัตรา critical ก็ได้นะครับรวมถึงนะครับผมอันนี้ก็ดีครับผมสำหรับการเพิ่มโบนัสนะครับผมให้กับตัวเองได้ด้วยในทุกๆ turn นะครับและต่อไปนี่ผมก็ว่าดีนะครับสำหรับใส่ตรงนี้นะครับก็ช่วยได้ทำให้อาคาสะนะครับผมมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับผมสำหรับพวกแจก debuff แล้วก็ buff ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันโอเคนี่ก็จะเป็นของอาคาสะคร่าวๆแล้วกันที่ผมจะแนะนำนะครับผมมาโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะมันแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเจออันดับ 3 แล้วก็เดี๋ยวไปอันดับ 1 เลยละกันนะครับผมมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะครับซึ่งตอนนี้เราก็ได้ถอดตัวละครออกไป 2 ตัวละครในทีมหลักของเราโอเคผมอาสาได้ต่อยไปก่อน1ทีครับผมประมาณ1.3 ล้านเลยนะครับผมแล้วก็ชินบุเขาได้สับมา 400,000 กว่านะครับผมตอนนี้มาครับผม skill ไปกันก่อนนะครับตอนนี้ไม่มีอะไรมากมายแล้วกิยูได้ฟาดมาครับผมมาดิแต่ skill ใหม่อีกรอบนึงนะโอเคสวยงามผมเขาไม่ได้ skill ใหม่อีกรอบนึงแล้วเกียวเมย์ทำการฟาดมาบึ้มไปก่อน1ที600,000นะครับผมโคตรแรงโอ้โหรีวิวถูกตัวหรือเปล่าเนี่ย ชินบุได้สับมากันก่อนที่เด้งเลือดมานะครับผมแล้วก็เราเกียร์โกะปล่อยไปก่อน1ทีปล่อยน้ำใส่หน้าน้องนะครับ และต่อไปใกล้แล้วนะผมใกล้ถึง turn แล้วมาครับผมอาคาสะได้ต่อยที่หน้าคุณแบบจริงจังครับผมปึ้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 มโอ้โห6.2 ล้านครับผม โคตรเดือดนะครับผมและรวมถึงเราสังเกตเมื่อกี้ดีๆนะครับผมเขาจะทำการตี splash ด้วยนะครับผมเพราะว่าเขามีสถานะ buff ครบแล้วนั่นเองนะครับผมอะไรประมาณนั้นเลยเห็นป่ะทุกคน buff ความโกรธเขาตอนนี้มี5 stack แล้วนะซึ่ง buff ความโกรธเขาได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่โดนโจมตีอ่ะซึ่งเกมนี้นะครับผม skill หมู่มันเยอะอยู่แล้วนะครับผมทำให้ตัวละครของเขาได้ stack ง่ายๆเลยนะครับแป๊บๆมี7 stack แล้วอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมโอ้โหเดือดมากๆและรวมถึงจะครบ10 stack แล้วเนี่ย แป๊บๆนี่คือไวมากๆสำหรับ stack อาคาสะนะครับผมครบ10 stack แล้ว <laughs> เกียวเมทำการฟาดปับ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 โอ้โห2 ล้านกว่า และขออนุญาตเบิ้ลอีกรอบหนึ่งครับผมปับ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 1.4 ล้าน โอ้โหเดือดจัดนะครับผม มาครับผมเกียร์โกะได้ปล่อยน้ำใส่หน้าน้องไปอีกรอบหนึ่งแปะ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 โอเคไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรแล้วก็สับสับสับไปก่อนแรงครับผมตอนนี้แรงมากและอาคาสะต่อยธรรมดาดูซิว่าจะแรงแค่ไหนครับผมบึบบึบโอ้โห400,000 กว่าเป็นการต่อยธรรมดาที่แบบ โคตรสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนนะครับผมช็อตนี้แล้วก็เกียวเมฟาดไปก่อน400,000 กว่า <laughs> แรงจัด แล้วก็ตีไปก่อนนะผมตีธรรมดาไปกันก่อนนะครับผมไม่มีอะไรมากมายครับ มาจะยืนได้อีกนานแค่ไหนละเจ้าอะฮะแต่ดูว่าเจ้าน้องอาคาสะเราต่อยตายก่อนฮะดูซิตีธรรมดาไปปึ๊บปึ๊บ700,000 กว่าโล่หายไปเลยครับผมแล้วก็ตีไปอีก380,000เกโกะปล่อยน้ำไปก่อน46,000โอ้โหน่ารักมากๆ damage และอาคาสะได้ต่อยไปปับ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 601,000นะครับผมโอ้โหแต่ติดโล่อยู่นะครับทำให้ยังไม่แรงมากมายนะครับแล้วก็เราก็ฮิวเลือดมาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโดนพิษตายหมด <laughs> ปึ๊บไปครับผม400,000 กว่าโอ้โหตัวเดียวเนี่ยโดนไปหนักๆเลยนะครับโอ้ยเราก็ติดสถานะน้ำด้วยโอ้โหไม่ต้องเล่นแกไม่ต้องเล่นและรวมถึงอาคาสะได้ต่อยตายแน่นอนครับผมหมัดไซตามะครับผมปับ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 ปื้ม โคตรแรงนะครับผมทำ damage ไปอยู่ที่15 ล้านแบบตึงๆนะครับอาคาสะนะครับผมโอ้โห ต่อไปครับผมเราจะมาดูซิว่าอันดับหนึ่งเราจะสามารถเจอเขาได้หรือเปล่าเพราะเราถอดตัวละครไป2ตัวละครเลยแต่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้ลอง damage อาคาสะหน่อยละกันนะครับ มาเริ่มเกมมาผมอาคาสะได้ต่อยต่อยต่อยไปก่อน โดนไปแบบหนักๆ1.7 ล้าน โลหายไปทุกตัวแล้วก็กระตุกนิดนึงก็ต้องกราบขอโทษด้วยช็อตนี้ยังไงดาคีได้ปล่อย skill ไป 80,000 กว่าครับไว้800,000 กว่า 80,000 บ้าอะไรก่อนและได้แล้วก็เกียวเมะผมฟาดไป600,000 กว่าครับผมโอ้โหแรงจัดแรงจัดแรงจริงครับผมช็อตนี้เกียโกะฟาดไปก่อนติดสานะน้ำใส่หน้าน้องด้วยแล้วก็ล้าง debuff อีกโอ้โหแม่งดวงดีไปอีกโอ้โหสับฝ่ายตรงข้ามครับช็อตนี้ยังไงอาคาสะโอ้โหยังไม่ถึงอาคาสะผมชิโนบุได้ปล่อยมาก่อนผมผีเสื้อเซมบงซากุระอีกแล้วเป็นการปล่อยห่วงยางไปปึ๊บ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 อยู่ที่500,000 กว่า มาอาคาสะได้ต่อยครับผม หมัดไซตามะปึ๊บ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 โอ้โห5 ล้านกว่า โอ้เดือดจัดนะครับผมแล้วรวมถึงทำ damage โบนัสไปอีกอะโห splash ไปอีกตายหมดเลยนะครับผมตายไป2เดือดจัดนะครับผมอาคาสะนี่คือขอแค่ได้ต่อยพอเกียโกะปล่อยน้ำมาก่อนอีกรอบนึงนะครับผมช็อตนี้ปับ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 ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็โดนพิษตายกันหมดแล้วผมฟาดไปครับผม2 ล้านกว่านี่ผมแรงมากๆเลยนะครับและทำการฮิวมาก่อนฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ปล่อยธนูไปก่อนนะครับผม1ทีนะครับไม่มีอะไรมากมาย โอ้โหเขาตี600,000เลยเหรอแรงนะเนี่ยเอาไปเล่นไปชิโนบุฮิวมาก่อนครับและอากาสะต่อยธรรมดาไป470,000มาดิตอนนี้ก็ภาวนานะครับผมให้เราได้ ฟาดก่อน700,000 กว่าแล้วก็ฟาดอีกรอบนึงไปอีก430,000เดือดไปละถามใจเธอดูละกัน โอ้โหฟาดแบบนี้น่ารักสุดๆอ่าฮ่าฮิวเลือดมากันก่อน1ทีแล้วก็อาคาสะได้ต่อยไป170,000ยังเบาๆอยู่ครับยังหน่อๆอยู่และเกียวเมครับผมฟาดไปอีก150,000 แล้วฝ่ายตรงข้ามก็ชุบชีวิตโอบาไนมาแล้วก็ตายไปอีกรอบหนึ่งครับผมโดนไปอีกนะครับผม1.5 ล้านแล้วก็เบิ้ลไปอีก800,000กว่าโอ้โห สุดจัดคือแบบไม่ต้องคืนชีพตายอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนั้นรวมถึงครับผมตอนนี้ขอให้เขาได้ buff มาก่อนตอนนี้ฟาวนาติโอเคสวยงามผมตอนนี้เขามี buff ครบแล้วนะครับเพียงแค่รอ turn หน้าผมขอปล่อย skill ต่อยตายแน่นอนครับแล้วก็ฟาดไปก่อนกำแพงเมืองจีนหนึ่งรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ชิโนบุได้ skill มาเป็นที่เรียบร้อยห่วงยางคอยรักปับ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 ไป390,000และมาถึงเป็นไฮไลท์ของเราโอ้ไม่ใช่ไฮไลท์สิไม่ใช่ตัวนี้โอ้โหเนสโกะแทรก turn มาก่อนแล้วผมทำการฮิวเลือดมาก่อนสดชื่นบึ้มและรวมถึงมาเป็นที่เรียบร้อยผมอาคาสะหมัดนี้ขอที่หน้าคุณปับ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 มือโอ้โห3.6 ล้านนะครับแล้วก็เบิ้ลอีกรอบหนึ่งมาดีเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยปับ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 บึ้มอีก700,000กว่ามาที่โอ้โหดาคีนี่ก็อึดเหมือนกันนะเอาตรงๆนะครับผมดาคีร่างนี้ผมบอกเลยว่า damage แรงและอึดมากๆนะครับเป็นตัวละครที่เก่งพอสมควรเลยแต่ผมบอกเลยว่าเกียวเมก็แรงพอสมควรเหมือนกันล้านกว่าครับผมโอ้โหแทงที่ไม่แทงไอ้บ้าเอ่ย และก็ทำการปล่อย skill มันก่อนฮิวเลือดแบบสดชื่นแล้วก็ต่อยไปแรงแบบจัดๆโอ้โหดาคิฟาดมาอีกรอบนึงนะครับผมแล้วก็มาแล้วเกียวเม บึ้มไปอีก1.7 ล้านไอ้170,000นะครับผมแล้วก็ตีมาก่อนนะครับผมจบเกมเลยหรือเปล่าอาคาสะช็อตนี้ยังไงต่อยไปยังไม่ตายผม200,000กว่าแล้วก็ขอเบิ้ลอีกรอบนึง100,000กว่านะครับผมทำ damage ไปอยู่ที่15 ล้านอีกแล้วโอ้โห damage นี่คือแบบ เดือดมากๆอ่ะผมบอกตรงๆนะครับผมยังไงก็โหดที่สุดในเกมจักรวาลนี้แล้วนะครับผมสำหรับอาคาสะของเราโอ้โหผมบอกเลยว่าอาคาสะนี่เป็นอสูรที่ผมบอกเลยว่าติด meta แน่นอนนะครับแล้วก็เก่งแบบสุดๆแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ถ้ามีก็จะดีมากๆใน ID ของเรานะผมเป็นภาษีให้ทีมเราเก่งได้มากขึ้นแบบสุดๆนะครับโอเคคลิปวิดีโอวันนี้มีเพียงนี้แหละนะผมชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปอย่างมากๆเลยนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปวิดีโอวันนี้เพียงนี้แหละนะครับบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.